โอ้ย ตอนนี้เจอแฮกเกอร์อีกแล้วครับ แต่ว่าเป็นแฮกเกอร์อยู่ฝั่งผมนะครับ ตอนนี้นี่ผมรู้สึกว่าเมื่อกี้เขาลงตัวไปน่าจะเป็นเชลนะครับ เห็นเขาวิ่งชนแวบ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 แตก เดี๋ยวผมจะไม่ยิงเลยนะครับเนี่ย damage ผมจะไม่มีเลย เพราะว่าแฮกเกอร์อยู่ฝั่งผมชนะอยู่แล้ว ซึ่งผมก็ไม่ได้อยากมีแฮกเกอร์มาอยู่ฝั่งผมนะครับเนี่ย ไม่รู้ ไม่รู้ใช้โปรอะไร ฝั่งนู้นนี่ปวดหัวเลยมั้งเนี่ย โอ้โห น่าจะเป็นเชลนะครับ ผมเห็นตอนลงตัวแล้วเขาวิ่งไปเลยอะ วิ่งไปเหมือนซูเปอร์แมน ดูไปลุมยิงเขาทำไมเนี่ย นั่นเนี่ยนั่นเนี่ยนั่นเนี่ย บินขึ้นมาแล้วก็บินลงไป นั่นเนี่ยใครยิงใครยิง อย่ามายิงผมนะ โอ้โห นี่วิ่งชนเขาเกิดมานี่ไม่ต้องทำเองเนี่ย นั่นไง นั่นไง ชื่อยาวๆ คิวไปเป็นสิบแล้วละมั้งครับเนี่ย เออเอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เขาลงตัวไททันมาแล้วเหรอ หรือ หรือจะเป็นอะไรนะ เดี๋ยวก่อน ผมดูก่อน เขาใช้ อ๋อ อันนี้เขาเอาลูชาดอลงมาแล้ว รู้สึกว่าโปรแกรมน่าจะ โปรแกรมน่าจะรวนมั้งครับเนี่ย ตอนนี้ขยับไปเยื่อนไปไม่ได้ เอาไปแล้ว ไปแล้ว เอาอันนี้ผมไม่ได้ยิงนะเนี่ย damage มาจากโดรน โดรนผมมันยิง ลูชาดอ แต่ตอนแรกเขาลงมาน่าจะเป็นเชลครับ ผมเห็นเขาเป็นเชลแล้วเขาวิ่งวืดไปเลย ลงตัวแล้วก็วิ่งไปเลย แต่เห็นชื่อแล้วล่ะครับ แต่ว่าเดี๋ยวดูตอนจบเกมก็รู้แล้วครับ เพราะว่าเขาคิวเยอะ นี่ถ้าโปรอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่ผมก็ไม่รอดเหมือนกันแล้วครับ แพ้ แพ้ยับ นี่ผมไม่ได้ยิงนะครับ ก็ damage ขึ้นมา หกพัน ก็น่าจะมา damage มาจากโดรน อ๋อ มีเพื่อน มีเพื่อนหนีทับไปหนึ่งคน คิวไปยี่สิบสอง ก็ทำ damage ไปห้าล้านสี่ จะเป็นคนนี้แหละครับ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนว่า ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห น่าจะใช้โปรยาวเลยมั้งครับ ห้าสิบเกมสุดท้ายนี่คือชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แสดงว่าใช้โปรยาวตลอดเลยนะครับ ก็หุ่นนี่ก็อยู่ประมาณเวลหก เวลเก้า เวลเจ็ด อ่ะ ตอนแรกผมเห็นเขาใช้เวใช้เชลก็นะครับเนี่ย แล้วเขาลงก่อนตัวแรก แล้วก็คงพอเชลแตก แล้วก็คงใช้ไททันลงเลย อย่างนี้ก็รายงานไปแล้วกันนะครับ ชนะแบบนี้มันก็ไม่สนุกครับ ใช้กลโกงหรือบั๊กไป รายงานไปเลย ไปเล่นโลก ไปเล่นดาวอังคารไป